สวัสดีครับ OneละClipครับ นี้เพิ่งไป เมื่อวานก่อนเพิ่งไปผ่าฟันคุดมา ดูหน้าเนี่ยครับ ไม่อยากให้ดูพูดได้น้อยมาก วันนี้คือวันที่สามละเข้าวันที่สาม ก็มีแผลเย็บอยู่สองซีกนะครับ แล้วก็สังเกตหน้า เห็นไหมว่าว่ามันบวม ซึ่งหน้าเริ่มบวมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็บวมหนักเข้าไปอีก ช่วงนี้แปรงฟันลำบากมากครับ ล้างหน้าลำบากมาก วันนี้ก็เลยไปเจอนี่มา InFace Sonic Face สักอย่าง Cleansing ของ Xiaomi ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท เดี๋ยวมาลองกันดูว่าจะยังไง เพราะช่วงนี้ล้างหน้าลำบาก เอามือถูๆตรงเนี้ยปุ๊บโดนปุ๊บแม่งเจ็บเลย ก็เลยคิดว่ามีเครื่องนี้ช่วยอาจจะล้างหน้าให้ ดีขึ้น เดี๋ยวไปลองกัน สวัสดีครับ